ได้ ได้ อ๋อ พรุ่งนี้ใช่ไหม ได้ ได้ โอเค
8:01 PM.
รถเป็นอิหยังนี่
เสือก
รถเป็นอิหยังนี่ เดี๋ยวข้อยไปซื้อน้ำมันให้เด้อ
คุ้มแล้วกู
เอานี่ น้ำมันกาช้าง ใส่แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย มา มา ข้อยเติมให้ โอ้ เปิด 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 อ๋อ เต็มแล้ว
Bye, have a great time.
2 hours later.
เฮ้ย ไปปลูกต้นไม้กันเปล่า ไปเปล่า ไปเปล่า
จริงเหรอ
เออ ไป ไปนะ
2,000 years later.
ไม่ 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 ไม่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 โอ้ไม่มีเธอ โอ้ไม่มีเธอ อยากเจออยากเจอ โอ้ไม่มีเธอไม่มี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 เธอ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 ไม่ไม่ไม่มีเธอเธอมีคนใหม่ เธอมีคนใหม่ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ มันไม่มีเธอ เธอไม่มีใจ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ ไปไปไปแล้วไปจะไปกับใครไปไปไปกับไปไกลๆก็เอาตายโวยวายไปกับวันก็วายไปกับใครไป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 โอ้ไม่มีเธอ เธอควงคนใหม่ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ มันเลยโดนเธอ ไปกองรวมใจ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ
สามัคคีคือการเห็นแก่บ้านเมืองและช่วยกันทุกวิถีทางเพื่อที่จะสร้างบ้านเมืองให้เข้มแข็งด้วยการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอย่างตรงไปตรงมา นึกถึงประโยชน์ส่วนรวม เพราะประโยชน์ส่วนรวมนั้นคือความมั่นคงของบ้านเมือง
Be the same. Right up, it's the last night. It's the last night. It's the last night. In the city of lights, it's the last night. It's the last night. It's the